ฝน โอ้ใครมาใหม่เนี่ยแหม่มด้วย สวัสดีครับแหม่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหม่มนี้เค
เสียงนี้มีพลังนะ
ยเข้ามาบ้างหรือยังยินดีที่รู้จักนะครับ
เสียงนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีพลังนะครับเสียงเป็นสุภาพสตรีผู้เนา
ยิน เดี๋ยวก่อนดาวินัย ให้เราพูดก่อนอย่าพูดแทรกเราทักทายก่อน ใจเย็นๆดาวินัย สวัสดียศคำวันนี้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์บ่อย
ครับ
เดี๋ยวสวัสดี
เขา
สวัสดี
เขาไม่ให้โอพูด
คุณ
เขาไม่ให้โอพูด
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะแต่โอปีอ่อน เห็นไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่ที่ไหนล่ะครับ
อยู่กาญจนบุรีค่ะ พอดีวันนี้ว่างก็เลยลองเข้าไป
อ๋อ
อาจารย์วินัยปิดไมค์ด้วย
ทำอะไรอยู่
ขอร้อง
เข้ามาร่องนี้มีเปิดทุกวันนะถ้าสะดวกก็เข้ามาได้เลยมาคุยธรรมะกันมีท่านผู้รู้หลายๆท่าน เราฟังก็เพลิดเพลิน
ค่ะค่ะ
ปิดไมค์ด้วย
การ ไม่ไกลนะไม่ไกล เดี๋ยวเป็นเพื่อนกับเราบ้างนะเดี๋ยวเพิ่มเพื่อนบ้างนะ
ค่ะ อยู่ที่ไหนล่ะคะท่าน
อยู่สงขลา
คุณแหม่มอยู่ไหน
อยู่สงขลาครับอยู่สงขลาฝนตกน้ำท่วมอยู่ตอนนี้
ที่ไหน เหรอฉันก็เพิ่งจะขึ้นมาจากสงขลาละค่ะ
สงขลา เอ้ามา อำเภออะไรจังหวัดอะสงขลามาอำเภออะไรครับ
ค่ะ อยู่ควนเนียงอะค่ะ อยู่มา7 ปีควนเนียง
อ๋อเป็นคน
ทำงานอยู่บริษัทศิริวัฒน์ซีคอน
อ๋อแล้ว
ตรง ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาอยู่กาญจนบุรีมาอยู่กับคุณแม่เพราะว่าน้องชายเขาเสียก็เลยขึ้นมาอยู่กับคุณแม่อยู่ที่กาญจนบุรีบ้านเกิดกาญจนบุรี
อ๋อ
แต่ก็ไปทำงานที่สงขลาอยู่7
อ๋อ
ปีค่ะ
โอ้จะได้แสดงว่าจำชองอยู่ที่นี่ตอนนี้เกษียณหรือยังไงหรือว่าแม่ไม่มีคนดูแลกลับไปบ้าน
ค่ะแม่89แล้วไม่มีใครดูแลเพราะน้องกับน้องชายกับน้องสะใภ้เขาเสีย
อม
ก็เลยขึ้นมาเผาน้องก็เลยดูแลแม่ก็เลยไม่ได้กลับไปสงขลาเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานทำนี่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อดีดีดีเดี๋ยวเราเพิ่ม
ก็
ด้วย อะไรนะจะถามอะไร
ค่ะ
จะคุยอะไรเมื่อกี้
สวัสดีค่ะคุณวินัยอยู่หรือเปล่าคะ
อยู่ครับได้ยินไหมครับท่าน
อยู่
เพราะว่าผม
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยค่ะ
อ๋อผมพูด เสียงไม่ค่อยดี คือเป็นคนป่วย เพราะว่าเสียงเลยแห้งครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็มีความยินดีได้ยินไหมครับ
ค่ะเห็นในโปรไฟล์บ่อย
ครับ
ฉัน
เพราะว่า
ทำงานประชาสัมพันธ์อยู่ค่ะ
อ๋อ ที่เห็นนี่เห็น
หลายหัวหลายหัว <chuckles>
ที่เห็นนี่เห็นเป็น ตาวินัยเสื้อลายดอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อดีจังเลย ก็ผมก็ มีความยินดีที่ ได้ยินว่า เห็นตาวินัย เสื้อลายดอก ผมก็ยินดีครับ ผมก็ รู้จักคุณแหม่ม วันนี้นะครับ <laughs> ก็ภูมิใจแล้วครับ
เหรอคะ
ก็
ใช่ แต่เสียงคุณแหม่มนี่เป็นเสียงสุภาพสตรีผู้นำ
เดี๋ยว ก็พี่วินัยก่อแทรกนิดมือ
โดยแท้นะครับ
คุณแมมกับมือเป็นเพื่อนกับผมอยู่แล้วเลยส่งสวัสดีกันอยู่นานแล้วนะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
เออไม่เคยได้คุยกันแต่ว่าส่งสวัสดีอยู่นานแล้วเนี่ยเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ว่าจะเพิ่มเพื่อนเอ้ามือเคยคุยกัน
ค่ะ เดี๋ยวจะลดเพื่อนแล้วก็เพิ่มเพื่อนคุณเข้าไปนะคะเพราะว่าเพื่อนฉันมัน5,000เต็มแล้วอะค่ะ
ในไลน์อ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะ ค่ะในเฟซอะค่ะเฟซ5,000ในไลน์ก็เต็มหมดแล้ว <chuckles>
อ๋อ เอาเฟซ อ๋อเฟซนี่มีด้วย
เฟซแหม่ม แหม่มเหยียวภูทรค่ะเฟซ
อ๋อแมมอะไรบูซอนนะ
เหยี่ยวภูทรค่ะ
เดี่ยวบูซอน
เหยี่ยวเหยี่ยวค่ะเหยี่ยวนกเหยี่ยวอะค่ะ
เหี่ยวเหี่ยวอ๋อเหี่ยวพญาเหี่ยว
คือเ
ค่ะค่ะ
เหี่ยวภูทร
ป็นน้องพระยาอินทรีใช่ไหม
ค่ะใช่ <chuckles>
เสื้อแดง เสื้อแดงเปล่า
ผม ผมชอบนะ
ค่ะ
อาจารย์
ก็เดี๋ยวคัดเพื่อนที่ไม่เต็มใจออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็รับพวก
เหยี่ยวเนี่ยชอบ
เพื่อนที่น่ารักน่ารักเข้าไปใหม่ <chuckles>
เออสาวผมนี้น่ารักไหมสาวผมนี้น่ารักไหมถามก่อนถามก่อน
น่ารักค่ะน่ารักน่ารัก <chuckles>
เออสาวผมน่ารักเลย
ฉันยังตามคุณวินัยอยู่เลยฉันยังตามทุกคนแหละที่อยู่ในเนี้ย
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
สาว
เสื้อแดงเปล่า
ผมน่ารักกว่าสาวผมน่ารักกว่าพี่วินัยนะพี่วินัยนี่ยังไม่น่ารักดูดิเห็นไหม
ครับ
เออพี่
ค่ะค่ะ
อาจารย์
วินัย
แต่เขาก็
วินัยแก่แล้วอาจารย์วินัยแก่แล้ว
แหม
ก็น่าน่ารัก
70
ไม่
น่ารักแบบคนแก่นะคะน่ารักแบบคนแก่ แหม่มก็แก่แล้วค่ะ
อ๋ออาจารย์แหม่มอายุเท่าไหร่ฮะโทษที
แหม่มก็ 59แล้วจะได้รับเงินคนแก่แล้ว
อ๋อเท่าอาจารย์ เป็นเพื่อนกับอาจารย์สงบได้เลยอาจารย์ตาวินัย
แสดงว่าเรียกเพื่อนได้นะ
70
กับเรานี้ 59เหมือนกันเรา59เหมือนกัน
ค่ะได้
ผมก็